ฝนมายามกลางเว็นพี่น้องเอ้ย ทื่นมาทื่นมา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยมุทิตาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง พบกับครูโน่พี่น้องเอ้ย หันมาด้านนี้ก็อาหารการกินพี่น้อง พ่อแม่จักหมากหุ่งสิกินเที่ยงพี่น้องเอ้ย ดำนาเหมาพี่น้องเอ้ย เหมาสามคนสี่ไฮ่ <laughs> เมื่อย หันมาทางนี้บัดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้สี่ มื้อวานนี้ก็ได้สี่พี่น้อง เช้าสี่ มื้อวานนี้เช้าสี่แลงสอง มื้อนี้สิเช้าสี่แลงหนึ่ง เพราะสิลกก้าอีก มื้อวานนี้เช้าสี่แลงสอง แล้วก็ลกก้าได้อีกเป็นเกือบ 100 พี่น้องเอ้ย อยากให้มันแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้อง ยังบ่ทันแล้ว มันยังนาไฮ่ใหญ่อยู่สามไฮ่พี่น้องเอ้ย กับร่องต่อหน้าเถียงลงไปนี่ สิปิ้งอันนี้คั้นส้มกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ปิ้งซี้นงัว นี่ มันยังเท่านี้บ่แม่ เบิดเท่านี้ ฝนก็มาตกตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย จะแม่นซาดบาดนี้ พี่น้อง มักเล่นบ่มีเด้อค่ะ
เอามาปลาแดก
จับจอง นี่ปุกปลาแดก รอชมพี่น้อง
ยิ่งมันบ่เห็นคือเด้อวะ
เขาเอาเมือแล้วเด้ ไข่ปลาแดกก็ได้พี่น้องเด้อ พี่น้อง ปลาแดกตวงนอนไตเยอะๆ คนๆ ปลาแดกบ่มีนอนมันปลาแดกบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาแนวตองมา บ่ต้องตองเลยพี่น้องเอ้ย มันจังแซ่บ นอนเกิดทีหลังบ่ต้องย้านพี่น้อง กินมันเข้าไปโลด หิวข้าวแฮงๆ พี่น้องเอ้ย
พอเนาะ
จนตาลาย ตำมันอิ่มได้เฮ้ย
มันหาใคร
ใส่อีก
โอ้ มันจะกินข้าง
อย่ากินนะลุงแฮน ปลาแดกนั้นพอถิ่มเลยนะ เนี่ยพอกินอย่างกินมันเหิงนะ แมงวันจับบาบจับเลย แป้งนัวจะใส่แต่ในหันน้อยเดียวนะ ไม่ต้องกลัว ป้าดังอยู่เมืองผีด่าง ผู้แป้งนัวอยู่แจผู้คนออกมา
ปิ้งนะ
หวานพี่น้องเอ้ย หวาน เออ เอาออกมา เอาออกมา ปิ้งหนัง แม่อีพอกินแล้ว
เอาแบ่ง
แบ่ง
ตำหุ่งนี่ก็แบ่งบ่
พี่น้อง คันสมจับดูเด้ถ้วยน้ำเจ้านี่จับมาแบ่ง ขอหามุมกล้องก่อน ป้าโลกเขาสิแบ่งดอก พี่น้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
แม่งรับหูบ่
ตาจ้อยบนงเสือพี่น้องเพราะว่า ไม่ทันแล้วหิวแล้ว
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้แล้วหิวข้าว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หิวข้าวแห้งเลย ใช้คือเห็นจะจำมากระถินกินนี่
บายแล้ว อืม
มากระทินเหี่ยวค่ะ
เดี๋ยวซ้ำ
เปลี่ยนมุมกินพี่น้อง แน่ลุงเห็นหมวกเจอเนี่ยไปไหม
นั่นมันบ่พาย
บัวยับไปก็ได้แล้ว สบายดีเด้อพี่น้องโอ้ยเบื่อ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 ที่สุดคือแมงวันพี่น้องเลย จงมาหาตะเคียว จะไปกินเบิด
อืมฟัง
เอ้าติบเข่าผูผู้ได้ติบอามานะแม่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทำไม แนมหยัง
หนังไทยหน้าบ่
ของไพ่มันตึกตึกอยู่
เขาเหียมนาแรง
เออ อืม ตำหุ่งคือบ่แบ่งให้เรา
ปิ้งชิ้นข้ามสมคุยแต่มาหุ่ง มันก็สุดอยู่นี่แหละ
สูบน้ำแต่เช้าจนเพลนกับพ้นว่ามาทื่นแท้
เซ็งเอาหนีบ่
เบิ่งเบิ่งไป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 ทางกองกันแม่
ได้แม่ มันเปื้อนนะ
เพื่อนก็ย่ามันเลยกระเบิ่งมันเปื้อนมันลิ้นขี้ต้มมัน
เฮาเปื้อน
เออฮะ
นี่จะช้อนใช่ปะ เอาลิ้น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 
โอ๊ยเอาจังไหนกินขอแล้วเนี่ย
ไม่น่าอะไรหรอก
แซ่บอยู่
แซ่บไหมไหม
ก็จุ่มนะ
มาพี่มาพี่ โอ้ยหนึ่งวันเอ้ย
อืม
ก็ได้แต่วัน เอาก็สีดำนาแรงหมด โอ้ยซีมจากบาทคนเด้อพี่น้องเอ้ย ซีมตำห้องก่อน เผ็ดไป
เฮ็ด
เฮ้ยงงห่วงแล้วมีแต่มาผิด
จางมันแม่ พอดีเนาะ
เราจะหายโรงแรม
สี่
นั่นบ่มันถามบ่ จักตอนยาวๆแบบนี้มันตำบ่แซ่บ
บ่แม่นให้น้อยได้อีพ่ออีแม่เราได้ให้กะ
ง่าย
เว้ยเว้ยเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยเว้ย
อืม
มาเฮ้ย
ครับอันนี้คุยกับมังหุ่ง
เริ่มไปเก็บผ้ากำเบกบ้านแล้วนะ
บ่บ่
ลูกปูอาหารแซ่บนะ
บ่มัก
อืม
มักขมักบ้าน
แกงหน่อไม้ก็แซ่บตำหูก็แซ่บ
ยังก็แม่
แกงหน่อไม้ตำหูแซ่บมากเก็บผักอ่ะ
เฮ็ดได้บ่สิ
ปลากระแยงน้อยหลายๆเนาะ
ไม่ค่ะ
ไม่พายน่ะ เบิ่งฮะ
เนี่ยของผู้สื่อหน่อไม้ไล่เนี่ยเราบอกไป
ฟังเบิ่ง
แกงกลางเว้นมื้ออื่นที่มาเสร็จ ไม่ได้มาต้มนี่นะ
มันเกิดใหม่มันหอมเหรอ
อืมเฮ้ย
เอาไปได้จักหน่อยก็ดี ยังจะบ่ใส่เสื้อนะบ่มา
คู่คุยอยู่พี่เด้อบัดลงไปไถนาเด้อ บ้านเด้อบ่บ้านพอหาแล้ว
มาเดี๋ยวทำบ่
อืมลืมละ ไปบ้านรถ ไถนาบ่หวานคุยแล้วซูนคือหยัง
แต่ว่าน้ำมีอะไปจัก หน้าให้จอดรถอยู่นั่น
อืม
ดำแม่นั่นแหละ
ให้นั้นมีก็เอาให้นั่นแล้วแหละ
อืม
อืม ให้นี่มันเคินน้ำ
ให้ใดคือกันและ
ตัวนั้นตัวแถวแคมทางน่ะมันดูใส่หน้าอยู่เราหันเราส่งเลยมันดูใส่หน้า
มันมีบอลเป่งมีบอลดูด อยู่นี่มันอยู่ในผู้ บอลสิเป่งใส่กระโนนซ้ำ
เดี๋ยวนี่รถนี่รถนี่
โอ้ เฮ้ย น้องใหม่เขาขึ้นสามหน่อเลย
นี่ค่ะ ผมให้นอนนะ ไปคือเป็นสอบนอนเดียว ก่อนนี้เด้อ น้ำมันไหลติดอยู่ บไดิสับ
เห็นช่องก็ขนาดติด
จะบอกบ่เชื่อ
ก้นทิม
จืดทิศมัน
ก็ไม่ทำให้เนาะ
ผักสุกเมื่อมาปลูกนะ มันจืดทิศมันได้มันจะไม่ติดมันไม่ได้
โน่มึงเดียวมึงรู้มึงรู้ โอ้ยเปื้อนไปเลยกูจะอยากหัวแล้วจะคือลูกขาเลย คือขับพ่อเมียนะครับป้าหลินที่ดินที่ดอนพ่อมอมแม่แม่มเนี่ยโอ้ยนั่นน่ะก็เป็นบ่นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเปื้อนหมด
อืมย่างไกลเติบเลย
ย่างไกลแล้ว
โอ้ยผู้เจ้าหัวเฉย
จะเห็นได้ยังพอ
มึงดูมันหัวละชู โอ้ยหัวรับหูรับตาอะไรอะไร โอ้ย
เสียงหู
ย่างเนาะมันเป็นปิ้ง
หูแม่ไหม
เฮ้ย
โอ้ยย่างไว้ย่างได้แล้วโธ่แล่นอีกกู โอ้ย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 
ปิ้งมันจะแหม
หมดแล้ว
เจ้าสิตำเบิดบ่ฮู้มักหลายก็ใส่หมูเฮ็ดหลาย
ข้าวจม
โอ้ยย่างแล้วโอ้ยคุณบ่ได้อยู่ซื่อๆมันแต่ย่างกับย่างมันเฮาบ่ล้มซ้ำ โอ้โอ้
อืม
โอ้
ย่างแข็งอะนะ
น้ำมาเลย
ย่างเธอเตือนเลิดแมวอยู่โอ้ย โอ้
อย่าละ อืม เฮ้ย
ไอ้โน่เบิ่งดูฮะเอิ้นโน่เบิ่งดูลูก เอ้ยโน่เบิ่งอีลอยดู
เสียบบ่มันคอยพี่น้องเอ้ย
อีลอยงามป้า
ตาจ่อยซึ่ง
โธ่มึงเอามาเบิ่งดูลูกมึงวิน
โอ้ย อีหยังอันนั้นจะมาเปื้อนแท้น่ะ ลอย ป้าโถมันใหญ่เห็ดพ้นหัว
ไอ้สิย่างสิย่างให้ย่างย่างลูกย่างไหม
ลุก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 
ลูกย่าง ดึกดึกลูกเบิ่งซะก่อนดูค่ะ มาพี่ มานะแม่พี่
ป้าโถ
ไอ้ย่างย่างย่างเบิ่งข้างหลังดูพี่น้อง ป้าแม่ป้าแม่ป้านี่ย่าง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 เรื่อยๆนี่ย่างเรื่อยๆนี่เออย่างเลย ย่างเอาไปไปทางไหนไปทางไหนเอาไป
ท่านขอบ่อยากย่างเองเขาก็บ่ย่าง
ลูกมาดิลูกมาดิลูก
แน่ ลาเด้อเพียงเด้อพบกันที่หน้าพี่น้องมาอันนี้ ไป